อนุญาตสวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าอันนี้ร้านร้านร้านลุงเทิงเลยเนาะอยู่ในสวนสัตว์สระแก้วชื่อร้านอะไรนะปกติอะ
ร้านบันเทิงนะครับ
ร้านบันเทิงเจ้าของไอ้เนี่ย โชคเก้าชั้นที่ชื่อเทิงอะอันนี้ยายพินพามาดูมรดกโลกอันนี้มาดูมาจากคนที่ปลูกมานานเลยนะอันนี้ อันนี้ใบกลม
ครับ
ใบกลมจะเป็นแบบนี้ และอันนี้ใบแหลมเราเพิ่งรู้เนาะว่ามรดกโลกมีสองใบ รู้แต่ว่ามีหลายต้นแต่ไม่รู้ว่ามีใบแหลม
เยอะ เออผมมีสองต้น
อ่ะรู้ว่ามีหลายหลายแบบบางคนถามว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่รู้หรอก
มีเป็นสิบสิบ
อ๋อ แล้วอันนี้
แต่ว่าเราหาไม่ค่อยได้ไงเราหาได้แค่สองต้น
มากับพี่สาวนะครับ ยายพินชาวนาตัวดำๆครับยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เออ หนูเดินหนู
อยากได้บ้านเบิกอยู่ยังไม่ได้ บ้านเบิกอีกต้นหนึ่งสวย
เห็นวันนั้นตลาดสิงห์บุรีเขียนโพนำเงินบ้านเบิกไม่ได้เขียนมรดก
ต้องมรดกโลกบ้านเบิก
มรดกโลกบ้านเบิก
อ๋อเขาเขียนโพนำเงินเหรอ
โพนำเงินบ้านเบิกเจอที่ตลาดสิงห์บุรีเมื่อได้หลายอาทิตย์แล้วแหละ
โอ้ถ้าผมเจอผมเอาเลยนะ อยากได้มานาน
อ๋อเราก็คิดว่ามันเป็นตัวเดียวกับของของที่บ้าน
สีขาวนะใบเล็ก
ไม่ใช่เขียวโพน้ำเงินธรรมดาเลย
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ บ้านเบิกตรงสีขาว
เหรอ
ใบแหลมอย่างเงี้ยแต่เล็ก ขาว
นี่ฟังจากคนรู้จริงอันนี้เออไอเราไม่รู้เราเข้าใจผิดมานานมาก เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์นะ ชอบชอบมากมรดกโลกถึงไม่มีเงินเรามีมรดกก็ยังดีเนาะ
เดี๋ยวไปดูวันประกวด
ไม่ ที่ไหน
ประกวดก็อ่างทองเขาประกวดก่อน
วัดเกาะใช่ไหม
ใช่
ได้ตามไปตามไปตามไป
แล้วผมก็จะจัดที่งาน
อันนี้ขอดูก่อน
ลานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์อีก
จ้ะ เตรียมซื้อเสื้อกันไว้นะเดือนต้นเดือนกุมภามีงานประกวดที่ ไอเนี่ย งานพระนารายณ์อ่ะ
พระนารายณ์วันที่สิบแปด
จ้ะประกวดประกวดอะไรมั่ง
ก่อนโกนิมากับบอลสี
จ้ะจะได้ไปเที่ยว
ที่วัดปืน
อ๋อ วันที่สิบแปดมกราเนี่ยเหรอครับ
จ้ะ
กุมภาครับ
ออกกุมภา
กุมภาหน้าปะ
งานวังอ่ะงานวัง
มาเที่ยวงานวังแล้วกลางคืนน่ะถ่ายงานวังได้เยอะเลย
โอ้โหน่ามาเที่ยวมากสิบแปดกุมภา
เพราะ เจอพอดีและนี้อโกนิมาบอกชื่อมั่งได้ไหมเนี่ยอธิบายชื่อมั่งได้ไหมเนี่ยอันเนี้ยเพื่อจะได้เจอมรดกโลกใช่ไหมซื้อเพชรน้ำหนึ่งกับอัญมณีขาวไปเต็มบ้านแล้วอ่ะ
อันนี้เพชรน้ำหนึ่งหรือเปล่าครับ
อันนี้เพชรน้ำหนึ่งเนาะ
เอ็นน้ำหนึ่งจ้ะ
เพชรน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งก็สวยหมายสวยอดีต
สวย
ครับ
เมื่อก่อนเคยเป็นนางงามมาก่อน
เนี่ยอดีตเนี่ยเขาสวยสุดสมัยขาวนะแล้วตอนหลังมา
นั่นแหละ
ไอ้เพชรเอสยามพารากอนมามาฆ่าซะ
ไอ้นั้นอะไรอ่ะ
สยามพารากอน
สยามพารากอน
อ๋อ
อืมเขาจะโทนขาวขาว
โทนขาวมันจะขาวกว่ามันเลยชนะไอ้ตัวนี้
นั่นแหละ อ๋อ
แต่แล้วก็แต่แต่แล้วแต่คนชอบ
โอริมาสยามพารากอน
เนี่ยบันเบิกเนี่ยจะใบเขาเนี้ย
อ๋อ
ขออนุญาตถ่าย
ถ้าเจอเจอเดี๋ยวได้ได้เก็บมั่ง
ครับขาวขาว
อันเนี้ยเราต้องฟังจากลุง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 ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาเลี้ยงมาเขาจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
โอริมาสยามพารากอนครับท่านผู้ชม
ครับท่านสวยมาก
สวยมากๆไอสายขาวนะครับ
และอีนี้
มาทางนี้เลยนะครับ
อันนี้อัญมณีแดงครับ
อัญมณีแดงแล้วแล้วอันนี้
สวยจริง ๆครับผม
อันนี้สุขสมใจปอง
อ๋อสุขสมใจปองคนก็หาอยู่นะ
ที่เราจะเห็นกัน เพชรน้ำหนึ่ง
แล้ว red เลอะไรนะแล้วกันมันมี super red ล่ะ
ตัวเล็กก็ตัวเดียวกับไอ้นี่ตัวเดียวตัวเดียวกันเรียกคนละชื่อมันชื่อเดียวกันแต่คนเรียกไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ จ้ะ
ไม้มงคลไม้ประดับครับ
โชคดีเอเนจี
แต่จริงๆก็คืออัญมณี
นี่ก็
เนี่ยเนี่ยก็คืออัญมณี
อ๋อละ
ตลาดต้นไม้ลพบุรีเหมือนเดิมครับทุกวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม
กลายมาจาก กลายกันไปกลายกันมา
อ๋ออันนี้อัญมณีสามสี
ตลาดสวนสัตว์สระแก้วนะครับวันนี้ก็มากับยายพินนะครับสาวที่น่ารักนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังจังหวัดลพบุรี
ไอ้ไม้ตัวนี้มันมันพิเศษคือว่ามัน แปลงร่างได้เยอะ
เนี่ยเหรอ
นี่คือหนึ่งร่างของมัน
ต้นไม้
อ๋อ
เนี่ยร่างเดิม
สวยๆนะครับท่านผู้ชมมากมายเลยนะครับ
อ๋อ
เนี่ยร่างเดิมร่างแรกมันเลย ร่างแรกร่างแรกมาร่างสอง ร่างสองมาร่างสามมาร่างสี่
อ๋อ อ๋อ
นี่ร่างสี่
นี่ฟังจากผู้ อันนี้คือเอ้ยนี่อะไรเนี่ย
เนี่ยอัญมณีขาว
อัญมณีขาว
ใช่กลายไอตัวนี้จะกลายมาจากอัญมณี
อ๋อ
อัญมณีขาว
สามสี
มันก็เหมือนผสมผสมเกสรกันให้สีมันผสมกันเนี่ยนะเพื่อจะได้ออกมาใช่ไหม
ไม่เกิดจากการ กลายพันธุ์จากการแยกหน่อการทำเนื้อเยื่อพวกนี้
อ๋อ และอันนี้ต้นนี้คืออะไรนะเห็นมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อันนี้ก็โพลีมาหรือเปล่า
ร้านลุงบันเทิงนะอยู่ในตลาดสวนสัตว์สระแก้วนะ
อันนี้เป็นโพลีมาไหมครับ
โอนิมาครับอัญมณีสามสี
เนี่ยอันนี้คืออะไร
อัญมณี ตัวอันนั้นเป็นจอห์นบูโน่ เป็นเป็นตระกูลใน ฟิโลเลนดอนครับ
เหรอแพงไหม
กิโลสามร้อยครับประมาณ
เหรอ จอน
จอร์จจอร์จ
จอร์จ
จอร์จบูโน่
ชื่อคนหลังดีซะด้วย
จอร์ด
<laughs> ใบมันจะเหมือนก้านส้มก็ใหญ่แล้วอะ
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ แต่มันด่างนะจอร์จบูโน่
จอร์ดจอร์ด
จอร์จใช่จอร์จ
จอร์จ อันนี้ล่ะเหมือนกันไม่ใช่
อันนั้นเป็นขันหมากครับ
ขันหมากเศรษฐีด่างเอ้ย
โชคเก้าชั้นสวยๆนะครับผม
มีแต่สวยๆจริงอะ สวยเยอะประกายดาวต้นนั้นไปแล้วที่มาถ่ายวันก่อน แล้วมันจะมีตอนนี้มันมีไม้อีกตัวนะเขาเอาไม้เสน่ห์จันทร์ธรรมดาแล้วก็ไปย้อมสีไปกัดสีสวยตรงกลางอะ เห็นมีขายเยอะอยู่นะแต่ยายพินไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่า เดี๋ยวแฟนคลับยายพินก็ไปซื้ออีกเห็นว่าสวยสวยแล้วก็เอาไปซื้อกันแล้วพอว่าพอมันหมดฤทธิ์ยาแล้ว มันก็จะไม่สวยจ้ะ
ใช่ใช่
เห็นมีอยู่ในตลาดหลายร้านอยู่
มันเป็นไม้ทำขึ้นมา
หมายทำขึ้นมาเมื่อต้นปีแพงเมื่อเมื่อปลายต้นปีที่แล้วอะแพงอยู่
ก็โดนหลอกกันเยอะ
โดนกันเยอะ อันนี้ และอันนี้ตอบุษราคำเห็นไหมพอตัดยกยอดแล้วเนี่ย สวยมากเลย
โอ้ยมานั่งไลฟ์สดตรงนี้เลยขายมันตรงนี้เลย
แม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดขายนะ
ไลฟ์ขายตรงนี้เลยเนี่ยเอาเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
เขาทำนี่เขาทำ YouTube
ไม่นั่นไงแบบว่าถ้าเกิดลูกค้าสนใจซื้ออะไรเงี้ยก็ซื้อติดต่อกันเองเราแค่ว่าตามไม้ร้านสวยๆอย่างเงี้ย
เออเนาะ
อ่าแล้วก็เราเลือกที่ว่าร้านที่มีคุณภาพนะ
เขาเป็นเพจเป็นเพจ
อ่าเป็นคุณภาพแบบว่าเราไม่ไม่ไม่นั่นนะถ้าร้านนั่นเราก็ไม่ทำ
ผมก็มีเพจแต่ผมขายไม่เป็น
<laughs> เหรอเหตุของร้านอะไรอ่ะ
ไม่เคยขายไม่มี
เหรอ
ทีนี้แล้ว
ไม่สวยๆ
เฟซมี
อ๋อไปเดี๋ยวไงยายพินก็ขอจับกลับบ้านก่อน
ขายไม่เป็นแต่ลูกค้าทักมาเองครับ
ไปหา อันนี้เราก็ถ่ายไปให้ถ้าลูกค้าสวยสนใจอ่ะ
ต้นไม้สวยๆเดี๋ยวลูกค้าทักมา
ขึ้น
อ่า
ใครสนใจ ติดต่อหมายเลขนี้ปาดมันที่นี่
นั่นแหละ
ราคาไฟอ่ะ
อ่า
ชาร์จแบตเตอรี่
<laughs>
อ่า
เราก็ มันยังไงล่ะลูกค้าโอ้ยช้างลุงผสมช้างติด ผสมกับอะไรเนี่ย
มันผสมเองยังไม่ได้ผสมเลย มันติดเอง
เก่งนะเนี่ยเนาะ
อย่าเพิ่งไปแตะอย่าไปแตะนะ
ไม่แตะไม่แตะ
ชอบบางคนเนี่ยมือ
มันจะเม็ดใหญ่กว่านี้ถ้ามันสมบูรณ์
เค็มๆไปแตะไงฝ่อเห็นเน่า
เพราะเพราะว่าที่บ้านโดนช้างอ่ะช้างได้จากร้านนี้ไปแสนห้าเพราะว่าใครมาก็จับใครมาก็จับ
ผสมง่าย
โอ้
มันจะ
ฝ่อเน่าของผมก็เป็น
ข้างล่างมันจะเป็นอย่างเงี้ย
แม่ยายจับ
อ๋อนั่นแหละนะ
ข้างบนมันจะเป็นปี
แก จ้ะ
เป็นปีถ้า เวลามันดอกมันหอมอะเราต้องดมก่อนเวลามันออกดอกอะดอกมันหอม
อ๋อ
เราก็แกะตรงเนี้ย แกะตรงเม็ดเนี่ยมันจะมีมันจะหุ้มอยู่ แกะออกแกะออกแล้วก็ไปเอาสอเกสรอีกตัวมาใส่
พูด
มันก็จะติดเม็ด
ไป ยังไงก็ขอบคุณมากนะที่ให้ความรู้น่ะเดี๋ยว หนูหนูจ่ายตังค์ก่อน อันนี้ใช่เซเลนไหม
ใช่ครับ
แพงไหมเดี๋ยวนี้
เปิดให้ไปเลย
พี่พินเก่งรู้จักชื่อต้นไม้เยอะเลยเซเลน
โห ถ้าเมื่อก่อนอย่างนี้เป็นแสนไหม
เป็นล้าน
เป็นล้าน
โอ้เป็นล้านเลยเซเลน
บรรยากาศก็
เกือบล้านอ่ะต้นเนี้ย
นิดๆครับ
ถ้าสมัยก่อนนะ
ลมก็โปรยีมา
ก็ป
มารู้จักเซเลนบ้าง
ห้าหกสามอ่ะ
นิดๆนะครับ
หกสามหกสี่
นักท่องเที่ยวก็ท่านผู้เกียรติท่านก็เดิน
เซเลนเป็นไม้ที่สวยมากเป็นไม้ในขวัญนะจริง
ในฝันใช่ในฝัน
เซเลน
ในเป็นไม้ในขวัญได้แต่ขวัญมาสูง
ทุกคน ก้านส้มเซเลนเนี่ยจะเป็นไม้ในฝันของทุกคนเลย
นะครับส่วนก็แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น
เซเลนเคย ราคาล้านนะครับท่านผู้ชม
นะครับความรู้เรื่องต้นไม้
เท่าไหร่นี้ขนาดนี้คือล้านหนึ่ง
เป็น
โอ
ก็ดี
ล้านเ
้
ไม้ดอกไม้
กือบล้าน
นี่คือเซเลน
ประดับ
เซเลน
ที่
ใช่
นำมาจำหน่ายนะครับแต่ละสวน
แล้วมันก็ไม่ค่อยมีใครเอามาขาย
นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ใช่ครับ แต่ก่อนเนี่ยก็ห่วงกันว่า
ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่เข้า
ห่วงมาก
ห่วงมาก
มา
ที่มีราคาแพงเพราะเจ้าของห่วงกันทุกคนอีจากร้านลุง
เดินดูตลาดต้นไม้ นะครับ
อยู่ในตระกูลอะไรครับ
เลี้ยงนะ
แต่ละสวนเราก็นำ
เนี่ยครับพี่
อาโก
ตระกูล
ไม้
ตระกูล
โค
มงคล
เนี่ย
โล
นะฮะ
โคโลคาเซียออกลูกยากไหม
จะเป็น ไม้ประดับ
โคโลคาเซียครับ
ง่ายครับ
ไม้ฟอกอากาศก็ดีนะฮะนำมาจำหน่าย
ออกลูกง่าย
พอมีแล้วง่าย
เพื่อ ให้
อ๋อ พอมีแล้วง่าย
ท่านผู้ชมทุกท่าน
ตอนไม่มียาก
แต่ไม่รู้
ที่
แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะเนาะ
ชอบต้นไม้
อยากได้นั้นเนี่ยอยากอุ้มจริงนะเนี่ย
เข้า เรียกชม
ตลาดนัดต้นไม้นะครับ
เหมือนก้านส้ม
จับจอง
สวนสัตว์
เหมือนก้านส้มอ่ะแต่
นะครับเป็น
สวนสัตว์สระแก้ว
ก่อนเนี่ยโอ้โห
เจ้าของนะครับ
ลพบุรีครับผมหลัง
กลัวว่ามัน
ราคาก็ต่อ
สวนสัตว์
จะไม่ออกหน่อไม่โตไม่อะไร
รองกับเจ้าของสวนได้เลยเนาะ
ยากไหมเวลาเลี้ยงถามจากใจจริง
พอมานั่นจริงๆง่ายมาก แล้วหน่อก็ง่ายโตไว
โอ้ตั้งแต่จะอดใจไม่ไหวนะอยากได้เซเลนนะพ่อจ๋าแม่จ๋าใครช่วยซื้อบอลสิยายพินหน่อยนะเดี๋ยวตังมาซื้อเซเลนหนูจองไว้ก่อนนะ
ช่วงนี้เวลา สิบหกนาฬิกา ไม่เหลือเนาะ
ครับได้ครับ ตอนนี้แค่ห้าพันเองถ้าเอา
ฝากประชาสัมพันธ์มายัง
หนูอยากได้จริงๆนะเนี่ย
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
หนูไม่มีตังค์วันนี้
ตลาดต้นไม้ชุมชนลพบุรีเราเปิดทุกวันนะครับ
ผ่อนได้
ว้ายจริงนะ
และ จะเป็นตลาดนัดที่เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับมีทุกวันอาทิตย์
ผ่อนได้ให้ผ่อน เออ สองงวด
จริงนะทำไมน่ารักอย่างนี้หนูเอาจริงนะ
เรามี ตัวของมาจำหน่ายนะครับไม้
เอาดิสองงวดห้าพัน
นานาชนิดนะครับ
งวดละสองพันห้า
ที่ท่านนำมา
อีนี่หนูไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
จำหน่ายให้กับท่านที่ผู้รักต้นไม้
สองเดือนหนูจ่ายให้ครบ
ได้
ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นต้นไม้ก็สดชื่นแจ่มใส
ก็ให้ไปเลยห้าร้อยเปิด
โชว์เก้าชั้นสวยๆนะครับผม
บรรยากาศดีหน้าบ้านเราเนาะเรามีไม้มงคล
ไม่มีเงินกินก๋วยเตี๋ยวมีมาแค่นี้จะพาก๋วยเตี๋ยวพาคนนี้ไปกิน
แล้วท่านก็ขอโชคขอพรขอลาภนะครับเพื่อจะเจริญถูกหวยรวยแบงค์นะครับเราซื้อไม้มงคล
สามร้อยไงเขากิน
พอแล้ว
ประดับที่หน้าบ้าน
ปลาร้าหมดแล้ว
เป็นมงคลเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรา
ไปกลับบ้านดีกว่าพ่อค้าใจดีให้ยายพินอุ้มตลาดเนี้ยยายพินเคยมาเป็นหนี้ในที่เนี้ยสองแสนห้าล้านเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นป้ายอ่ะร้านผู้พันทองสุขอ่ะ
ก็เนี่ย ผมเสียเสียเสียตัวเนี่ยคบกันเพราะอะไรอ่ะผมไม่รู้จักเลยให้ผมเค
เออ
ครับล็อกล็อก
ตลาดเซ็ง
เนี่ย
ประจำเราก็ถนนปูนเราก็มี
ไม่รู้จักเลยถามนะไอ้เราก็ถาม
มีเงินมาหมื่นซื้อไม้ไป
จำหน่ายเปิด
หน้าตาเฉยเลยนะ
สองแสนห้า
เปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับท่านที่
คุณรู้จักผมเหรอ คำตอบคือไม่รู้
และอีนี้อะไรเนี่ย
บางทีท่านมาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ
ต้นนั้น
แล้ววันนั้น
จะเปิด
แหละครับ
ไงนะ
แค่วันอาทิตย์ไม่ใช่ฮะ
เป็นสุวรรณภูมิ
วันนั้นยังไงนะ
สุวรรณภูมิ
เราเปิดทุกวันนะครับ
นัดเศษตังค์ใช่ป่ะ
ล็อกประจำเราเปิดทุกวันนะครับจากถนนปูนประตูหนึ่งที่มีขอนไม้ใหญ่นะครับ
ใช่ป่ะ นัดเศษตังค์ให้ใช่ไหม แล้วกลับมามาบอกเมียว่าติดติดหนี้พ่อค้ามันอยู่อีกเท่าไหร่วะสองร้อยห้าสิบเหรอหรือสามร้อย
นั่นเขาเรียกว่าประตูที่หนึ่งตรงไฟแดงสะพานหกนะฮะ
มันโอนให้เลยเมีย
เข้าทางเข้าประตูที่หนึ่งนะครับก็มีที่จอดรถใต้ต้น
คบไปเลย
ห่ออุ้ม
กระปูนะครับวัน
ก็เนี่ยถึง
จริง
ธรรมดานะ
คบกันทุกวันเนี้ย
แต่ตรงนี้เราจัดเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ
ถามเนี่ยถามได้เลยเนี่ยพูดกันต่อหน้าเนี่ยยายยายหยุดก็ได้
คือตลาดต้นไม้
คุณรู้จักผมเหรอผมถามหน้าตาเฉยเลยคุณ
ซึ่งให้ พี่น้องชาวสวน
จำ
รู้จัก
เกษตรสวน
ไว้เลย
ผมเหรอ
เราได้มา
ต้นไม้อ่ะเขาซื้อเขามีต้นเขาเขาขายให้เราเขามีต้นทุน
นำ ต้นไม้มาจำหน่าย นะครับเพื่อ
แต่ถ้าเกิดเราซื้อแล้วเราไม่คืนทุนให้เขาว่าแล้วเราจะไปหวังกำไรจากต้นไม้ไม่มี
ขยาย เศรษฐกิจ ตกต่ำตรงนี้เราก็จะ
ก็เนี่ย
หาต้นไม้เพาะพันธุ์ขยายไม้นานาชนิดมาจำหน่ายให้กับท่านผู้
มันยกให้ผมตั้งตะกร้าเลย บอกไม่เอาอะเอา
อย่าแป๊บนึงนะ
รักต้นไม้
สี่ต้น
เดี๋ยวหนูขอถ่ายตัวอันนี้
ก็เดินเลือกซื้อเลือก
ถ่ายมังกร
เบี้ยเนี่ย
หาได้เลยเนาะ
ทองถ่ายวินสันสินสิน
ราคาก็
ยกให้ผมทั้ง
สิน
ย่อมเยาไม่
ตะกร้า
สิงห์บุรี
ถูกไม่แพง
ผมไม่เอา
สินสิงห์บุรีอีกต้นหนึ่งสวยมากเพื่อนๆมาเลยนะร้านลุงบันเทิง
ราคาเป็นกันเองนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ
สวยจริงจ้ะ
ทุกวันอาทิตย์นะครับเราก็มีตลาดต้นไม้
ไป ถ้ายังไงเดี๋ยวยายพินขอจบคลิปก่อนนะ
และร้านประจำ